ทางหน้าแฟนเพจเกมมือถือ ROHAN M ได้มีข่าวดีออกมาประกาศ นั่นก็คือการประกาศวันเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าของตัวเกม ROHAN M ROHAN M เป็นเกมมือถือแนว MMORPG ที่เคยโด่งดังในอดีต ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทย เคยมีจำนวนผู้เล่นออนไลน์พร้อมกันสูงสุดถึงกว่า เจ็ดหมื่น คน นอกจากนี้แล้ว ROHAN M ยังได้นำเอาระบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Rohan Online มาพัฒนาเพิ่มเติม เช่น ระบบสงครามชิงปราสาทระหว่างกิลด์ระบบการต่อสู้แบบ พี วี พี รวมไปถึงระบบซื้อขายไอเทม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Rohan ที่ผู้เล่นสามารถซื้อขายไอเทมกันได้หมดทุกอย่างในเกม โดยตัวเกมจะเน้นความเป็น ไอ พี ของเกม Rohan ฉบับดั้งเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ผู้เล่นทุกคนได้สัมผัสกับอรรถรสและความ hardcore ที่ทุกคนคุ้นเคย ทางเกมได้มีการยืนยันแล้วว่าจะเปิดให้สามารถลงทะเบียนบนหน้าเว็บไซต์กันได้ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ และตัวเกมเองก็ได้มีกำหนดการเปิดให้บริการภายในเดือนมิถุนายนนี้ ใครที่สนใจก็สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันไว้ได้ก่อนเลยครับ